สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายก็มีเรื่องไม่สบายใจมาระบายให้เพื่อนๆฟัง มันจะดีไหมเนาะ ก็คือไม่เชิงระบายหรอกค่ะ บอกเล่ากันสู่กันฟังนะคะ วันนี้อยากจะมาแต่งหน้ากลบเกลื่อนกลบเกลื่อนความเศร้านะคะ วันนี้ยายเศร้านะคะ คือที่ทำงานยายเขาจะปลดพนักงานออกในบางส่วน เออ แต่ยายเนี่ย ไม่ได้โดนปลดหรือจะโดนปลดยายก็คงจะไม่โดนนะคะ เพราะแต่ยายโดนย้ายที่ทำงาน แต่ในฟาร์มที่สงสารเพื่อนๆ สงสารตัวเอง สงสารคือเราทำงานกันมานานนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเรารักทุกๆคนที่เอ่อบอกก่อนนะคะ ที่ว่าทุกคนจะโดนปลดนี้หมายถึงว่า เพราะยายยังไม่มีเอ่อ ยายยังไม่มี ยังไม่ได้ เอ่อใบสัญญาทำงานประจำนะคะ ยังเป็นใบทำงานแบบพาร์ทไทม์อยู่ อ่า อันนี้เรียกบ้านเมืองไทยนะคะ เพราะยายกำลังจะลืม ยายก็เลย เออ ก็มาคุยให้ฟังนะคะ ก็คือความผูกพัน ความรัก ยายเป็นคนที่อินค่ะ อินกับเรื่องนี้มาก คือยายจะรักเพื่อน เพราะเพื่อนทุกคนดีมาก ที่ทำงานดีมาก ทีนี้วันนี้ยายจะต้องไปประชุมนะคะ ยายก็เลยมาจะมาแต่งหน้ากลบเกลื่อนความความทุกข์ วันนี้ตาบวม จากที่ยายไม่มีถุงตานะคะ ยายจะมาแต่งหน้าค่ะวันนี้ ก่อนอื่นยายก็ล้างหน้าอย่างที่บอกแล้วค่ะ ล้างให้ทั่ว อันนี้เป็นคลิปเร็ว ล้างหน้า เครื่องสำอางก็สูตรเดิมๆละค่ะ สูตรราคาถูก เป็นทุกข์นะคะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยมานั่งคุยให้ฟัง นั่งระบายกับเพื่อนๆ สงสารตัวเอง สงสารเอ่อเพื่อนๆ ในวันนี้จะรู้แล้วค่ะ ว่าใครจะโดนแจ็คพอตนะคะ แต่เราก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าเรา เพราะว่าช่วงโควิดใครๆก็รู้ คือบางคนเขาก็ตกงานกันไปเลย แต่บางคนก็มีงานทำ แต่ยายอะถึงจะมีสามี แต่ยายก็เป็นหนี้เยอะนะคะ ที่ว่าเป็นหนี้เยอะก็หมายถึงว่า เอ่อทำธุรกิจที่ยังว่าแหละ ยายก็อยากทำงานต่อ แต่ในในข่าวที่มาน่ะ ก็คือยายถูกส่งไปที่อื่น แต่ก็ไม่ไกลบ้านหรอกค่ะ ใกล้บ้านกว่าที่เดิมอีก แต่การที่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนเพื่อนพ้องนะคะ มันทำให้เราต้องไปปรับตัวอีกหลายๆอย่าง เพื่อนเก่าทำงานมากันต้องสองปีแหละ มันก็เลยแบบเป็นความแบบว้าเหว่ความคิดถึงนะคะ ยายไม่ได้ทำอะไรยายก็เลยมาคุยให้ฟัง ที่ยายทำพี่อยู่นี่ก็หมายถึงว่ายายอยากเก็บเอาไว้กินเผื่อยายตกงานอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ ก็ขอแรงใจทุกๆคนนะคะ ช่วยยายด้วยนะคะ ช่วยกดซับให้ยายหน่อยนะคะ ให้ยายได้ถึงเป้าหมายนะคะ ทุกวันนี้ก็อธิษฐานแล้วค่ะ พูดพูดตรงๆพูดจากใจยายเลยค่ะ ว่ายายอธิษฐาน ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนก็ยังดีไม่จำเป็นต้องเป็นเดือนละหมื่นๆอะไรหรอก ได้เดือนหนึ่งสักสองพันยายก็ดีใจแล้ว ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยาย ที่แต่งหน้านี้ก็ไม่อยากให้ใครก็รู้ว่าเราร้องไห้มากทั้งคืนนะคะ ร้องมาทั้งคืนเลยทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะจากที่ว่ารู้ข่าว แต่ของยายเนี่ยเจ้านายรักแต่ว่ามันไม่ได้เป็นของบริษัทใหญ่ เพราะว่าที่นี่เขาทำงานเป็นบริษัทใหญ่หลายๆหุ้นส่วน มาจาก ฝรั่งเศสก็มีอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลคนพักบ้านพักคนชรานะคะ ทีนี้เท่าแก่เออเท่าแก่ว่าหัวหน้าเราอะ เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยบ้านที่เราอยู่เนี่ยเขารักเราทุกคนรักเราแต่ว่ามันเป็นการพิจารณาจากที่นู่นนะคะไม่ใช่ที่นี่ ใครก็ไม่อยากตกงานหรอกค่ะถ้ายายได้งานทำก็ไม่ใช่ว่ายายดีใจนะคะเพราะยายก็สงสารเพื่อนๆที่ไม่ได้งานทำนะคะ มันมันมันเจ็บอยู่ในหัวใจนะคะ หัวหน้าพยายามเต็มที่นะคะพยายามประชุม พนักงานเพื่อให้ทุกคนลด ลดลงไปคนละสิบเปอร์เซ็นต์นะคะวันนี้ที่ที่ที่ทำไมยายรู้ก่อนทุกคนยังไม่รู้นะคะทำไมยายรู้ก่อนเพราะยาย เอ่อ เอ่อผู้จัดการอะผู้จัดการใหญ่ของบ้านเนี้ยของบ้านพักคนชราบ้านเนี้ยเขาโทรมาคุยกับสามียายก่อนเพราะเขากลัวว่ายายไม่เข้าใจนะคะโทรมาเคลียร์ก่อนเลยว่าเขาจะพยายามเอาทุกคนไว้ในในบ้านนี้ให้ได้คือไม่ให้ยายออกไปจากตรงไหนเลยทั้งตัวยายด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าทุกคนยอมลด แต่ว่าพูดถึงถ้ายายลดคนอื่นลดไหมมันต้องมันต้องดู อันเนี้ยถ้าคนอื่นเขายอมลดก็อย่างที่คลิปของน้องบางคนก็บอกว่าบางคนเห็นแก่ตัวนะคะบางคนไม่ได้จริงใจก็เป็นเรื่องอันนี้เพราะว่าเงินนะสำคัญกับทุกคนละค่ะ นะคะ ก็ต้องดูว่าเขาลดกันหรือเปล่า ยายบอกตรงว่ายายหวังมากเลยหวังให้หวังให้ยายได้อยู่ที่เดิมนะคะ แต่ที่ใหม่ยายก็เคยไปทำแล้วนะคะเพราะยายเป็น เอ่อช่วยทุกที่นะคะถ้าคนขาด แต่ว่าความผูกพันน่ะมันอยู่ตรงนี้มันอยู่บ้านหลังนี้นะคะยายไป ช่วย สามตีแห่งแล้วค่ะเวลายายว่างวันว่างของยายเขาจะให้ยายไปนะคะ ยาย ยายก็ไปนะคะเพราะที่ที่ผู้จัดการรักยายเพราะยายเป็นคนอย่างนี้นะคะ ยายช่วยทุกที่ค่ะเขาขาดคนก็มาเรียกก็ไปแต่ได้อะไรได้นะคะได้พิเศษด้วย ไม่รู้ว่าจะกลบเกลื่อนได้ได้แค่ไหนนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมเพราะว่าไปถึงตรงนั้นยายเป็นคน ร้องไห้ง่ายอะค่ะ บอกไม่ถูก เศร้านะคะวันนี้ ก็ ก็พยายามบอกตัวเองนะคะว่าอย่าร้องไห้ แต่มันบอกไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า ความรู้สึกมันไม่มันมันออกมาจากหัวใจนะคะ ยายพยายามจะให้มันสดใสแต่ยายไม่รู้ว่าจะแต่งในโทนไหนนะคะ วันนี้ยายก็จิ้มจิ้มไปนะคะ ก็จะมาคุยให้ฟังนะคะเลยยายก็เลยใช้วิธีแต่งหน้าคุย คุยระบายให้บางทีทุกคนบอกโอ้ไร้สาระขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะยายขอโทษที่ว่ามันไร้สาระ ถ้ายาย ยายเพิ่งกลับมาทำงานได้สองปีนะคะ มันมันเป็นสัญญาที่ว่าเขาเซ็นสามครั้งนะคะที่นี่ ดูสิ บวมมากเลยอะ ประชุมเสร็จก็ได้กลับมาบ้านนะคะวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวัน เอ่อหยุดยายด้วยแต่ว่าประชุมต้องเข้าประชุมนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญประชุมด่วนนะคะ อันนี้คือประชุมด่วน เมื่อเมื่อวานนี้พอ เอ่อเพื่อนๆพยาบาล ยายไม่ได้เป็นพยาบาลนะคะยายเป็นแค่คนผู้ช่วยอยู่อีกทีหนึ่งช่วยช่วย เอ่อ เช็ด ล้าง ป้อนข้าวอะไรอย่างนี้ยายไม่ได้เป็นพยาบาลนะคะ ยายช่วย ดนรถเข็นคนแก่อะไรประมาณนั้นนะคือเป็นผู้ช่วยอีกทีหนึ่ง เออเพื่อนๆพยาบาลที่เขาประจำอยู่แล้วพอรู้ว่ายายจะย้ายเขาร้องไห้กอดยายร้องไห้กันเป็นแถวๆ คือ ยังดีที่ว่ายายจะย้าย อันนี้ยังเป็นความลับอยู่นะ แต่ว่ายายบอกทุกคน เพราะยายจะต้องบอกลา ทุกคนว่ายายอาจจะโดนย้ายไปอยู่ที่อื่น หรือว่าวันนี้ออกมาอาจจะตกงานก็ได้ใครจะไปรู้ อันนี้อันนี้ยังไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้มาข้างหน้าว่ายายโดนย้ายค่ะ ยังมีเพื่อนๆที่คนตกงานนะคะ วันนี้ยายใช้อายไลเนอร์ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ การย้ายของยายก็ก็เขาเขาบอกมาว่าย้ายชั่วคราว หมายถึงว่า พอ คนแก่เข้ามาเยอะ ก็ จะย้ายยายกลับ แต่ว่า ความรู้สึกของยายก็คือ ถ้าย้ายไปแล้วยายก็จะไม่ย้ายกลับ เพราะว่ายายจะไม่ร้องไห้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้ายายไปอยู่ตรงนั้นนะยายไม่รู้ว่าเป็นเวลา เออนานเท่าไหร่ กี่เดือน นับเดือนหรือนับปี นะคะ นับปีนะคงจะไม่ใช่หรอกค่ะ นับเดือน แต่ว่าอีกแหละ เราอยู่ตรงนั้นแล้วเราเราก็ไปรู้จักคนตรงนั้นแล้ว เราก็รักคนที่นั่น รักคนชราที่นั่น เราก็ไม่อยากย้ายกลับนะคะ ก็อยากจะอยู่ตรงนั้น อยากจะดูแลป้อนข้าวคนที่นั่นนะคะ วันนี้ใช้ลิปสติกออกสีส้มๆ วันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่ยาย ยายที่ยายมาแต่งหน้า เพราะยายอยากจะมีอะไรคุยให้ฟังแต่ยายไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ยายก็เลยกลายมาเป็นคลิปแต่งหน้า มาระบายให้เพื่อนๆฟัง ขอโทษนะคะ ขอโทษอีกครั้งหนึ่งที่มันต้องเป็นเรื่องคำว่าใช้คำว่าระบาย มันเจ็บอยู่ข้างในนะคะ ทุกคนคงจะรับ เวลาเห็นข่าวทุกคนตกงานนะคะ ยายรับรู้เลยว่ามันเจ็บมันปวด เพราะว่า ไม่มีใครอยากตกงานหรอกค่ะ ยายถึงขาจะเจ็บขาจะปวดยายก็ไม่อยากตกงาน เพราะยายมีภาระอยู่ที่ทางบ้าน เพราะว่าทางบ้าน เอ่ออย่างเช่นลูกๆยายก็ไม่ได้เป็นหลักเป็นแหล่ง บอกตรงๆว่า เออคนไทยเลี้ยงลูกโตแต่ตัวค่ะ ที่นี่อายุสิบแปดทำงานกินกันเองออกไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันเองแล้วค่ะ แต่ ของคนไทยเลี้ยงลูกจน เรียกว่าตายจากกันนะคะ ลดความเศร้าได้ไหมเนาะ ลดความเศร้าได้ไหมเนาะ ไปถึงที่ทำงานใส่ชุด ชุดทำงานค่ะ เข้าประชุมไม่ได้ใส่ชุดปกติ ทุกคนเวลาเข้าที่ทำงานจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดทำงานทั้งหมด เพราะว่าหนึ่ง ฆ่าเชื้อโรค เพราะว่าที่ชุดที่ทำงานเขาจะ ซักและฆ่าเชื้อโรคมาอย่างดีแล้วนะคะ แล้วก็ต้องตรวจความร้อนใครเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยเข้าที่ทำงานนะคะ ที่นี่เขาก็ตรวจสอบอย่างดีนะคะ ช่วงนี้ เอ่อคนตกงานทุกคนต้องโทษ ไปที่โควิดนะคะ โควิด สิบเก้า อย่างที่ทำงานยายเนี่ย เอ่อโควิด สิบเก้า มาเขาก็ไม่รับคนไข้ง่ายๆ หรือว่าคนแก่คือคนตกงานเยอะนะคะพูดง่ายๆคนตกงานเยอะเขาก็อยู่ที่บ้านกันเขาก็ดูแลพ่อแม่เขาได้เขาไม่จำเป็นต้องเอามาให้เราดูแลนะคะนะคะ อันนี้คือเหตุหนึ่งสาเหตุหนึ่งนะคะ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็กลัวพ่อแม่เขาติดโรคในโรงพยาบาลเขาก็ดูแลกันที่บ้านนะคะ ก็เลยทำให้คนงาน ต้องตกงาน ยายไม่รู้ว่าที่ข่าวที่ ผู้จัดการโทรมาแล้วเนี่ยยายต้องย้ายที่ทำงานไปชั่วคราวแต่ยายก็ บอกไปแล้วว่าถ้ายายย้ายไปยายก็ไม่ย้ายกลับคือเป็นคำที่ยายพูดแล้วผู้จัดการบอกเสียดายถ้าไม่ย้ายกลับมาก็ก็เสียดายแต่เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาก็ไม่อยากให้ยายตกงาน แล้วคือวันนี้เป็นการประชุมที่ยายบอกว่าทุกคนลดได้ไหมลดลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ คือลดรายได้นะคะ ถ้าทุกคนยอม ทุกคนจะได้อยู่ที่เก่าทั้งหมด โดยไม่ย้ายนะคะ นะคะ แต่ถ้าเกิด ทุกคนไม่ยอม มันก็เป็นการที่ว่า ต้องย้ายกันออกไปหรือว่าออกจากงานกันด้วยนะคะยายก็ไม่รู้จะแจ็คพอตไหนนะคะแจ็คพอตตกงานหรือแจ็คพอตได้ทำงานแต่ไปที่อื่น แต่คิดถึงทุกๆคนนะคะ คือ ยายจะเป็นคนไม่ร้องไห้ง่ายนะ แต่ว่ามันทำให้ยายเศร้ายายก็เลยต้องร้องสงสารเพื่อนสงสารตัวเองคิดถึงเพื่อน สงสารคน ที่เราดูแล เขารักเราเขาให้ของฝันเราเพราะเราดูแลเขาดี แต่ณวันนี้เราต้องจากเขามันเป็นเรื่องที่เศร้านะคะ ยายขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ โชคดี มีความสุข ถ้ายายตกงาน ยายก็อาจจะได้นั่งนั่งตอบเพื่อนๆได้เยอะมีเวลาอีกเยอะนะคะก็คงจะทำ YouTube ต่อไปนะคะ คงจะมีเวลาทำงานให้พี่ยูนะคะ ก็ความหวังก็อยู่ที่พี่ยูนี่แหละค่ะ ช่วยกด ซับสไครบ์ ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ วันนี้ยายมีเรื่องเศร้าๆมาเล่าให้ฟังแต่ว่าเป็นระหว่างที่ยายแต่งงานนะคะยายก็เลยไม่รู้จะทำอะไรยายก็เลยทำคลิประบายความทุกข์ให้ฟังนะคะขอโทษทุกๆคนอีกครั้งนะคะ โชคดีทุกๆคนค่ะ